สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Nubia Play ห้าจี มือถือเกมมิ่งสเปคเทพที่รองรับ ห้าจี ในงบ หมื่น นิดๆ ส่วนสเปคอื่นๆของรุ่นนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น และด้วยความที่เป็นมือถือสายเล่นเกมจะมีฟีเจอร์ที่เหมาะกับการเล่นเกมมากแค่ไหนนั้น ไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยครับกับผมนายแฟม Let's go Nubia ครับแบรนด์มือถือที่เป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วครับก็ได้เปิดตัวมือถือใหม่อย่างตัว Nubia Play Series ครับเป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี ในงบประมาณ หมื่น นิดๆ แล้วก็มาพร้อมกับสเปคที่ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับส่วนรุ่นนี้ครับจะมีสเปคอะไรกันบ้างครับกับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้เอาเป็นว่ามาเริ่มต้นกันในเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับโดย ZTE หรือ Nubia ครับแบรนด์เดียวกันนี่แหละครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกห้า นิ้วครับจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ครับหรือ AMOLED ความละเอียดหน้าจอครับก็จะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ครับแต่จุดเด่นของรุ่นนี้ด้วยความที่เป็นมือถือเกมมิ่งครับก็จะมาพร้อมกับค่า refresh rate หน้าจอครับที่ตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ครับที่เหมาะกับการที่ว่าสายเล่นเกมเนี่ยต้องการภาพที่ลื่นไหล ภาพเวลาที่เราเล่นเกมนะครับเวลาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็จะได้ภาพที่ smooth มากขึ้น และก็ตอบโจทย์สายเล่นเกมโดยเฉพาะนั่นเองครับและแถมรุ่นนี้ยังประสานกับค่า Touch Sensing หน้าจอสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับซึ่งจะช่วยในด้านของการ touch screen หน้าจอหรือเวลาเราเล่นเกมครับก็จะทำให้การเล่นเกมเราเนี่ยไหลลื่นมากขึ้น และก็ตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมมากขึ้นครับแล้วรุ่นนี้ยังมีฟีเจอร์ Dual Touch ครับกับตัว Shoulder Button สอง ปุ่มครับที่จะช่วยในการบังคับเกมได้ง่ายมากขึ้นกดยิงกดเยิงอะไรต่างๆก็จะดีมากขึ้นและแน่นอนมันทำมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับถามว่าปุ่มนี้อยู่ตรงไหนปุ่มนี้จะอยู่ข้างเครื่องครับแน่นอนว่าใครเล่นเกมเนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่าถ้ามีปุ่มนี้เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เอฟ พี เอส เกม Battle Royale เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากครับเวลาเล็งยิงอะไรต่างๆก็จะเร็วมากขึ้นไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเลยครับ Nubia จัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วส่วนการดีไซน์เพิ่มเติมครับที่เหมาะกับการเล่นเกมรุ่นนี้ก็จะดีไซน์ด้านหลังที่เป็นทรงสีรุ้งครับแล้วแต่เราเลือกครับสีที่มีเลือกก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีก็คือสีขาวก็จะมีลุ้งๆออกแนวแบบเออโทนที่แบบสามเหลี่ยมเข้าหามุมเครื่องนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าสวยอีกแบบนึงครับมีสีขาวสีน้ำเงินนะครับที่จะออกฟ้าๆหน่อยแล้วก็สีดำที่จะมีสีรุ้งที่เป็นเฉดสีนะครับถือว่าสวยมากๆพอร์ตการเชื่อมต่อรุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี ครับส่วนแจ็ครูฟัง สามจุดห้า ตัดทิ้งแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าเรื่องเสียงรุ่นนี้เนี่ยถือว่าจัดเต็มมากครับ Allow Speaker เลยครับซึ่งถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนเล่นเกมอยู่แล้วครับเสียงดังฟังชัดอยู่แล้วฮะส่วนน้ำหนักตัวเครื่องก็แอบหนักขึ้นมานิดนึงเนื่องจากแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดมากครับสองร้อยสิบ กรัมส่วนในด้านของการทำงานรุ่นนี้รันด้วย Android สิบ แน่นอนครับครอบทับด้วย Nubia ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core ครับความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรส่วน จี พี ยู จะเลือกใช้เป็น Adreno ห หกสองศูนย์ ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอบโจทย์สายเล่นเกมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้และแถมยังรองรับ ห้าจี ด้วย และเป็นแบบ Dual Mode ของ ห้าจี ด้วยครับ แสดงว่ารับคลื่นได้มากอยู่พอสมควรเลย ซึ่งถ้าเทียบกับในงบประมาณแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่พอสมควรครับกับการที่รองรับ ห้าจี แต่ถ้าเราดูแล้ว ซี พี ยู ตัวนี้ก็ไม่ได้แรงสุดในงบประมาณนี้ครับ แต่ถือว่าเล่นเกมได้ดีอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนอย่าง ไอซ์ เวอร์ชัน สองจุดห้า ครับที่สามารถลดอุณหภูมิของ ซี พี ยู ได้สูงสุดถึง สิบหก องศาเซลเซียสเลยครับ แน่นอนว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการเล่นเกมนานๆ ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปครับ แรมรุ่นนี้จะมีเลือกอยู่ที่ หก กิกะไบต์ และก็ แปด กิกครับ ส่วนรอมครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนมาดูในเรื่องกล้องครับ ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซลสำหรับตัว main หลักอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ บวกกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นการให้ความละเอียดกล้องมาอยู่ในโหมดปกตินะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับหวือหวามาก แต่โดยรวมๆแล้วก็ถือว่ารุ่นนี้ไม่ได้ตอบโจทย์สายกล้องอยู่แล้วครับ แต่ให้กล้องมาขนาดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่เบาครับ และสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้ด้วยสำหรับกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนมาดูในเรื่องแบตครับ อย่างที่บอกแหละว่ามือถือรุ่นนี้สาย gaming จ๋าอยู่แล้วมาพร้อมแบตอึดมากครับ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์และมาพร้อมกับ fast charge อีก สามสิบ วัตต์ด้วย ดูจากสเปคแล้วก็ลักษณะการใช้งานของรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยครับ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมเลย แต่ถ้าใครที่คิดว่าจะซื้อไว้เล่นกล้องโดยเฉพาะเนี่ยแนะนำข้ามไปรุ่นอื่นดีกว่า แต่ว่าเท่าที่เราดูจากสเปคแล้วก็ถือว่าให้กล้องมาน่าสนใจอยู่ครับ แค่อาจจะไม่มีระบบเหมือนกับรุ่นอื่นที่เหมาะสำหรับสายเล่นกล้องโดยเฉพาะครับ ในงบประมาณนี้ก็จะมีมือถือที่เหมาะกับการเล่นกล้องมากกว่านี้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะดูก็คือรุ่นนี้จะเข้าไทยหรือเปล่านั่นแหละครับ ก็ต้องมารอรุ่นอีกทีนึง ผมคิดว่าก็น่าจะอีกนานเลยเลยครับกว่าจะเข้าไทยนะครับ อย่างเช่นนูเบียหลายๆรุ่นก็กว่าจะเข้าไทยก็นานอยู่พอสมควร ก็คงจะต้องมารอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โดยในด้านของราคาครับ อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ราคาตัว หนึ่งหมื่น กว่าบาทในที่นี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ จะให้แรมอยู่ที่ หก กิกะไบต์ รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนถ้าอยากจะขยับเป็นตัวแรม แปด กิกไปเลยครับ แต่ได้รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ส่วนถ้าเป็นตัวท็อปสุดอย่างตัวแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับ นี่คือราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ ส่วนถ้าเข้าไทยจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ แต่ยังไม่มีข่าวข่าวว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ แต่รวมๆแล้วสเปครุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่เบานะ กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ขนาดนี้ฮะ ตอนแรกนึกว่าแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็เกินทนแล้วครับ แต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยตอบโจทย์สายเกมจ๋ามากๆครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Nubia Play ห้าจี ครับ คิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ กับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อแบบนี้อีกอัปเดตใหม่ทุกๆวัน ถ้ามีรุ่นไหนเปิดตัวมานะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า